สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรนุชอิ่มรักษาเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ปฏิบัติงานสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสักงามวันนี้ เราขอพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งตำแหน่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่น ก็คือเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ หน้าที่หลักเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้คือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการดูแล เรื่องรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน้าที่ของเราคือการจัดเก็บภาษีอากรต่างๆ ให้เป็นไปตามกฎหมาย เช่น ภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างภาษีป้ายค่าธรรมเนียมต่างๆ และรายได้อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องภารกิจประจำนอกจากนี้ เรายังมีหน้าที่ในการตรวจสอบข้อมูลผู้เสียภาษีแจ้งประเมินภาษีออกใบเสร็จ และรับชำระเงินติดตามหนี้ภาษีค้างชำระ ให้คำแนะนำแก่ประชาชนเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ในการเสียภาษี คุณสมบัติสำคัญเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ต้องเป็นผู้มีความรู้ด้านกฎหมายภาษี มีความรอบคอบ และมีทักษะในการสื่อสารกับประชาชน เพราะเราไม่ได้ทำงานแค่บนโต๊ะแต่ต้องลงพื้นที่พบปะผู้คน และทำให้การจัดเก็บรายได้มีประสิทธิภาพโปร่งใส และเป็นธรรมผลของงานรายได้ที่เราจัดเก็บได้จะถูกนำไปใช้ในการพัฒนาท้องถิ่น เช่นการสร้างถนนระบบน้ำประปาการศึกษา และสวัสดิการอื่น ๆ เพื่อประโยชน์ของคนในชุมชนทุกคน จะเห็นได้ว่าเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้คือฟันเฟืองเล็ก ๆ ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เราทำงานด้วยใจ เพื่อให้รายได้ของท้องถิ่นกลับคืนสู่ประชาชนอย่างแท้จริงหวังว่า ข้อมูลจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจในตำแหน่ง เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ขอบคุณค่ะ